สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะมีแนวทางเนาะเอามาฝากกับFC ทุกท่านเลย ไม่ว่าแนวทางนะคะที่จะมาฝากอ่ะจะเป็นแนวทางของชุดไหนนะคะ หรือเจ้าไหนนะ อันนี้นะคะดูไว้เก็บไว้ก่อนนะคะ ถ้าชอบเหมือนอย่างว่า FC บางท่านนะคะ จะชอบของแอดนันอย่างเงี้ยนะแอดนันนะคะจัดให้ชุดเต็มชุดตัดมาแล้วอย่างเงี้ยถ้าไปชนเลขในหัวใจนะคะ เลขในใจ FC อ่ะก็เอาไปเสี่ยงโชคกันดู เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะคะว่าเจ้าไหนที่ถูกใจ FC บ้าง ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยเป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปเลย แล้วหลายท่านนะคะถามมาว่ามะขามนะคะ สีทองออกยังสีทองนะคะ สดจากต้นยังไม่ออกนะคะ ประมาณเดือนกุมภานะคะ ได้เจอกันแน่นอนใครที่เป็น FC ของจ๋าปีที่แล้วนะ ได้สั่งมะขามสีทองหัวจุกไปทานนะคะ อันนี้ก็ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ ปีนี้ถามมาเยอะบอกว่ารอนะคะอ่ะก็รออีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะจะมีสีชมพูท้องปิงนะคะ จะออกหวานนะคะ จะเป็นมะขามสุกนะถ้ามีหมูก็จะติดหมูไปนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าอยาก confirm ก็คือจะเป็นสุกไปเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ มาดูแนวทางกันก่อน ถ้าใครชอบก็จัดถ้าใคร ขัดก็ผ่านละกันนะ เพราะว่าจ๋าก็ไม่รู้หรอกว่า FC ชอบตัวไหนมากที่สุดนะคะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางพร้อมกันนะคะ
ค่ะสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นะคะ แนวทางล่างเนาะถ้าหลัก 10นะคะ จะเด่นที่ 3 6 9 ถ้าหลักหน่วยล่างนะคะ จะเด่นที่ 6 7 9 0ถ้าชุด 2 ตัวล่างนะคะ จับมาจะมี 60 67 90 แล้วก็ 97 นะคะ ลองลุ้นดูถ้าของแอดบัวคำศรี ชุดบัวคำศรีนะคะ ชุด 3 ตัวจะมี 1 2 9 5 6 9 นะคะ 2 9 6 9 2 5 7 1ทั้งหมดนี้ 2 ตัว 3 ตัวก็ลองเอาไปเสี่ยงกันดู ถ้าชุดไทยเย็นนะคะ รูดนะคะ อันนี้นะคะของอาจารย์เต๋านะจะรูด2นะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวอยู่ที่ 27 ตัวกันนะคะ จากกันที่ 47 นะคะ สำหรับนะคะของต้อมจำเริญเนาะวิ่งล่าง4รับตังนะคะ จัด 1 4 4 5 แล้วก็ 49 แค่นี้พอสำหรับของแอตตอมจำเริญนะคะ ลองเอาไปลุ้นกันดู ต่อมานะคะเน้นที่หวยไทยนะคะ วันที่17เดือน1เนาะถ้าชุดนี้นะคะจะเน้นหนักๆนะจะเป็น96นะคะ ถ้า98นะจะเน้นมากแต่อันแน่นอนถ้า93นะคะเน้นมีสิทธิ์มากันที่99เน้นล่างนะจ๊ะ ถ้าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับของแอดนันนะคะแอดนันนะคะชุดนี้นะจะเป็นชุดเต็มนะคะเต็มชุด2ตัวนะล่าง ทั้งหมดนะคะจะมี12หางนะคะสำหรับชุด2ตัวนะหลัก5หลัก7หลัก9 50 70 90 52 72 92 53 73 93แล้วก็59 79 99แต่ว่าแอดนันนะคะตัดมาให้แล้วนะจะเน้นอยู่ที่6ชุดจาก12ชุดนะคะวิ่งนะคะเน้นสรุปล่างเลยนะคะเน้นที่7กับ9นะวิ่งที่79 70 73 79อันนี้ตัวเน้นนะคะอีก1ชุดก็เป็น90 93 99ถ้าของคนศรีเกษนะคะคนศรีเกษนะแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ016นะฟันที่1661กันที่6006นะล่างนะคะจะเน้นที่67กับ96นะอันนี้นะคะจะมีจัดให้ FC ทุกท่านเอาไว้ลุ้นนะคะสำหรับคนศรีเกษ ต่อมา ของไอโจนะคะล่างนะคะจะเป็นสูตรที่1นะ ถ้าสูตรที่1นะคะจะเน้น1นะ1 2 1 9 1 8แล้วก็1 4อันนี้นะคะจะเป็นสูตรที่1ถ้าเป็นสูตรที่2จะเน้นที่72นะคะ82 73 83 4หางนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตร1สูตร2นะคะจะเน้น4หางแต่นะคะ อันนี้จะเป็นชุด3ตัวคู่โต๊ดบนนะคะจะมี842 843 845 172 173 179ถ้าชุด2ตัวนะ42 52 43 53 72 92 73แล้วก็93ต่อมา สายด่วนวงในรัฐบาลนะคะงวดนี้เน้นๆ1หางก่อนอั้นนะคะ62ตรงๆอย่าลืมกลับลงไวนะคะลงวันที่5มกรา ก็ให้มาหางเดียวแหละ62แต่เพื่อนๆอย่าลืม26ด้วยนะคะ ก่อนอั้นนะ ถ้าเลขทดลองออกนะคะเลขทดลองออกเนาะรางวัลที่1นะคะจะทดลองออกที่069ถ้าเลขท้าย2ตัวจะเน้นที่37นะคะ ถ้า3ตัวหน้านะ592 980 3ตัวท้ายนะคะ584นะคะ548 420 ต่อมาคู่โต๊ดบนนะคะ หลายท่านถามมาเนาะคู่โต๊ดบนนะคะ จัดที่ 84 กับ 89 นะคะ 84 กับ 89 2 หางนะ เอาไว้ลุ้นต่อมานะคะ อีกหนึ่งชุดสุดท้ายนะคะสำหรับเลขชุดนี้นะ คนเสี่ยงดวงมากับโชค ชุด 3 ตัวนะคะ จะเน้นที่ 527 528 529ถ้าล่างนะคะจะเน้น 47 กับ 58 นะคะ ถ้าชุด 2 ตัวนะเด่นสุดๆเลยตอนนี้จะเป็น 7 กับ 8 นะคะ 74 75 84 แล้วก็ 85อันนี้คนเสี่ยงดวงมากับโชค เดี๋ยวมาดูนะคะจ๋าต่อเลยละกัน
หลังจากนะคะที่ดูแนวทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่าจะถูกใจ FC หลาย ๆ ท่านนะคะ เพราะว่าแนวทางในวันนี้นะค่อนข้างนะคะที่จะโดนใจอย่างชุดของคนศรีเกษนะคะ ซึ่งจะเป็นหวยซองเนาะก็ถ้าหลายท่านอะถ้าอยากบอกว่า จะอยากจะฟันตัวไหนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ติดใจเรื่องฟันนะคะ เพราะว่า แนวทางมาค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าอย่างที่เห็นเด่นๆตอนนี้นะคะ จะมี 27 กับ 96 เนาะ2หางนะคะ 27 กับ 96 ที่ยังคงดูเด่นๆไว้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวใกล้ๆวันนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะจัดอันดับแล้วก็ตัวฟันให้เนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาหลุดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มันมีเข้ามีหลุดเนาะตัวเลขอะระดับเซียนก็ยังหลุดเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้ายังไง จ๋าจะดูแนวทางทั้งหมดก่อนแล้วถ้าจับได้นะจ๋าจะเอามาฝากเพื่อนๆละกันแล้วใครอยากได้ชุดไหนนะคะ ลองสอบถามเข้ามาส่วนเลขวงในนะคะ ตอนนี้นะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เลขจากวงในกับ สายด่วนวงในนะคะ อันเนี้ยนะให้ FC อ่ะดูติดไว้นะคะ ดูติดไว้เอาไว้ลุ้นกันก่อน ยังไงนะคะ <laughs> ก็ขอขอบคุณ แล้วก็ขอฝากพี่มะยมด้วยนะคะ คือตอนนี้โตมากแล้วนะ ใครที่เป็น FC ตั้งแต่พี่มะยมตัวเล็กๆนะ น่าจะเห็นกันตอนนี้อ้วนมากตัวโตมากเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณ FC ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ที่อยู่ในไทยนะคะ ขอให้เฮงในงวดวันที่ 17 มกราคมนี้ ต้อนรับปีใหม่นะคะ ด้วยเลขพศนะคะ อย่าลืมเลขพศนะ 64 นะคะกับ 86หลายท่านถามว่า 86 จะออกไหม 83 ยังออกเลยนะคะ ออก 3 งวดเลยนะคะ 86 ก็ไม่แน่นะคะ ออก 86 ออก 68 อะไรอย่างนี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เฮงทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ